สวัสดีค่ะ นุ้ยสุจิตรานะคะ วันนี้เป็นวันหนึ่งนะคะที่คุณน่ะยิ้มให้กับตัวเองได้หรือยังคะ นี่เป็นคำพูดติดปากของนุ้ยเลยนะคะ ว่าทุกๆวันนี้ทุกคนต้องยิ้มให้กับตัวเองนะคะแม้วันนี้แต่งหน้าสดมากนะคะ หน้าสดนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะให้ทุกคนนะคะ พูดสิ่งดีๆกับความคิดดีๆนะคะ ชีวิตของคุณดีแน่นะคะ วันนี้อยากจะให้เคล็ดลับดีๆอะค่ะ ว่าถ้าคุณใช้คำพูดที่ดีๆ นุ้ยรับรองเลยค่ะว่าชีวิตของคุณดีแน่ๆเลยนะคะ วันนี้จะให้หนึ่งคำพูดนะคะ ที่ทุกคนอาจจะหลงลืมกันไปนะคะ ว่าวันนี้คุณให้กำลังใจตัวเองหรือยัง หรือว่าวันนี้คุณไปเปรียบเทียบกับใครหรือยัง <laughs> วันนี้นะคะ นุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจตัวเองก่อนค่ะ อย่าไปเปรียบเทียบใครเลยค่ะ ให้กำลังใจตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่าตัวเอง เพราะว่าเรานี่แหละรู้ตัวเราเองดีที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะให้กำลังใจตัวเองค่ะว่าฉันเก่งค่ะ เออ วันนี้ฉันเก่งหรือยังคะ วันนี้คุณพูดว่าฉันเก่งหรือยังคะ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนนะคะเอาไปพูดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ นุ้ยมีคำพูดแบบเด็ดๆนะคะ เยอะมากนะคะ ราคาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถือว่าไม่แพงเลยนะคะสำหรับคำพูดบางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาหานุ้ยได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคน ทุกๆคน ทุกๆวันนะคะ มีวันที่ดีนะคะ เริ่มจากที่คำพูดตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ